Bitcoin ยังคง sideway ในแนวโน้มขาลงอยู่บริเวณ สองหมื่นแปดพัน จนถึง สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ และวันนี้สัญญา Options จะหมดอายุปริมาณที่มาก จะส่งผลต่อความผันผวนราคา Bitcoin มากน้อยแค่ไหน คลิปวิดีโอนี้จะมาอัปเดตมุมมองต่างๆ และอัปเดตกราฟ ดี ซี ไปติดตามกันครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวคลิปตีเคเลโซ เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมมาเสนอคิดและมองส่วนตัว ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า นะครับ ซึ่งวันนี้เพื่อนๆต้องเตรียมรับมือกับความผันผวนของราคา cryptocurrency หรือ Bitcoin ของเรา เนื่องจากจะมีสัญญา Option ที่จะหมดอายุปริมาณที่มากพอสมควรนะครับ โดยที่ค่า Max Pain จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน หรือ สามหมื่นสี่พัน โดยประมาณเนาะ และสัญญา Put Option อยู่ที่ประมาณช่วง สองหมื่นห้าพัน โดยประมาณ ราคาอาจจะวิ่งอยู่ในแนวโน้มประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆต้องเตรียมรับมือกับความเสี่ยง เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตมุมมองต่างๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิป อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค มาดูมุมมองแรกสำหรับ BTC เนื่องจากตอนนี้เรายังคง sideway อยู่ในแนวโน้มขาลง บริเวณแนวรับสุดท้ายของปลายไส้เทียนในช่วงกลางปีที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะเป็นมุมมองนี้หรือเปล่า ในขณะที่ Bitcoin ปรับตัวลงมาเนี่ยเป็นการจบขา สาม ในแนวโน้มขาลง แต่ถึงยังไงก็ตามแต่ในเมื่อสัญญา Option มีค่า Max Pain อยู่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน เนี่ยก็เป็นไปได้ถ้าหากราคาวิ่งตามแนวโน้มของค่า Max Pain อาจจะมีการปรับตัวขึ้นเพื่อไป test แนวต้านสำคัญ แต่ในที่ซึ่งถ้าเป็นมุมมองนี้มันจะเป็นการลง C นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะเพื่อจบ C ใหญ่นั่นเองนะครับ มุมมองนี้เป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้เพื่อนๆลองไปวางแผนเพิ่มเติมกันดูนะครับ และที่สำคัญอีกมุมมองหนึ่งถ้ามันเป็นมุมมองในภาพ long term จริงๆ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วในช่วงที่เรากำลังอยู่กันเนี่ยตั้งแต่ช่วง สามหมื่น จนถึง สองหมื่นแปดพัน แล้วกันนะครับ ตัวเลขกลมๆ ซึ่งเพื่อนจะเห็นได้ว่าจริงๆ ถ้ามองในมุมมองเนี้ยหรือ broadening wedge เนี่ยจริงๆ มองมุมนี้ก็ค่อนข้างที่จะมองได้ ซึ่งผมก็ค่อนข้างมีมุมมองนี้อยู่เช่นเดียวกันครับ ก็มองเผื่อไว้ว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะเป็นมุมมองนี้ก็ได้ เนื่องจากการที่ BTC มีการปิดไส้เทียนทิ้งไว้ยาวๆเนี่ยตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนจุดต่ำสุดแล้วก็ได้ ซึ่งตอนนี้เรารอเพียงแค่การกลับลงมา retest อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง ในที่ซึ่งอาจจะต้องไม่ต่ำกว่า high เดิมก็ได้ อาจจะเป็นการปรับตัวขึ้นไปในมุมมองนี้ก็ได้เพื่อทำ all time high ใหม่นั่นเองนะครับ และสิ่งสำคัญถ้าเรามาดูในภาพ long term อีกเปรียบเทียบกับปีปัจจุบันและปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ที่เคยเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆเห็นว่า BTC เนี่ยวิ่งไปเหมือน falling wedge ในแนวโน้ม sideway ขาลงเช่นเดียวกัน เป็นการกลับมา test แนวรับสำคัญประมาณ สาม รอบเหมือนเหมือนกัน ในที่ซึ่งตอนนี้เรากำลัง sideway ในแนวโน้มขาลงอยู่เพื่อนๆก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้หลุด trend line แนวรับสำคัญไปเลยนะครับ ถึงวันนี้จะมีการปิดหลุดที่ช่วง สองหมื่นแปดพัน โดยประมาณก็ตาม sideway อยู่ประมาณนี้ก็ตาม แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการทำ low ใหม่เลย หรือว่าจริงๆตรงนี้แล้วเราอาจจะรับอยู่ และเป็นการเปลี่ยนแนวโน้ม break falling wedge ขึ้นไปเป็นภาพขาขึ้นหรือเปล่า และมันก็จะประจวบเหมาะกับในส่วนของ broadening wedge ในภาพเมื่อกี้เนาะนะครับ กว้างๆออก ก็จะกลับตัวเลยก็ได้นะครับ เนื่องจาก falling wedge เนี่ยมันเป็นภาพเล็กย่อยลงมาแบบนี้นั่นเอง และอีกที่สำคัญถ้าเราเปรียบเทียบกับหลายๆ cycle เนี่ย Bitcoin มักจะมีการทิ้งไส้เทียนลงมาแรงๆรอบหนึ่งนะครับ เท่าที่ผมสังเกตจะมีการทิ้งมารอบหนึ่งและจะมีการทิ้งอีกรอบหนึ่งในที่ซึ่งอาจจะไม่แรงเท่ารอบเดิม แต่จะมีการทิ้งมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เป็นเหมือน W pattern อ่าร่วงลงมารอบหนึ่งทิ้งไส้ไว้ยาวๆ และร่วงลงมารอบที่ สอง ในที่ซึ่งเนี่ยปีปัจจุบันของเราปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ผมก็มองว่าเนี่ยผมอยากให้เขาเนี่ยมีการทิ้งไส้มาอีกสักรอบหนึ่งเพื่อกลับมา test แนวรับสำคัญเดิม ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะว่าแต่ละช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีการร่วงหนึ่งร่วงสองเป็นตัวเลขเนาะร่วงหนึ่งร่วงสอง ในที่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ารอการร่วงอีกสักรอบหนึ่งหรือก็อาจจะมีโอกาสที่จะร่วงในวันนี้ก็ได้ หรือจริงๆแล้วอาจจะไม่ร่วงก็ได้ อาจจะปรับตัวขึ้นไปเลยก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เพียงแค่ว่ากว่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้จริงๆเนี่ยอาจจะใช้เวลาหลายเดือนนิดนึงนั่นเอง มุมมองนี้น่าสนใจไหม เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยมองลงหรือว่ามองว่ามันน่าจะขึ้นแล้ว ลองคอมเมนต์แชร์มุมมองกันหน่อยนะครับ และก่อนอื่นก่อนที่จะไปอัปเดตกราฟกัน ผมก็ฝาก OKX ไว้ด้วยเนาะ ใครสนใจที่จะเทรดที่ OKX หรือใครที่เทรดอยู่บ่อยๆเนี่ย หรือจะไม่บ่อยก็ตามนะครับ ถ้าใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ย เพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือแทบจะไม่เสียค่าธรรมเนียมเลย ค่าธรรมเนียมมีผลต่อการเทรดมากๆ เพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั้ง spot แล้วก็ future ค่าธรรมเนียมเนี่ยจะคืนในช่วงวันถัดไปที่เพื่อนๆเทรดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะคืนในช่วงวันถัดไปนะครับ ซึ่งผมก็เทรดอยู่ที่ OKX เช่นเดียวกัน เพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมเปิดออเดอร์ค่อนข้างเยอะ และออเดอร์ที่ยังไม่ไปถึงเนี่ย position ก็ยังเหลืออีกเยอะพอสมควรนะครับ ในที่ซึ่งก็บวกบ้างเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมีลบบ้างในบางวันนะก็เป็นเรื่องปกติในการเทรดนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะเสนอก็คือมีค่าธรรมเนียมที่ถูกนั่นเอง ผมก็เลยสามารถเปิดออเดอร์ได้เยอะ เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์แนะนำของผมได้เลยนะครับ เอาละก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปอัปเดต BTC กันเพื่อนๆเห็นว่า BTC Long ที่ Bitfinex เนี่ยยังคง sideway อยู่ในแนวโน้มกรอบขาขึ้นของผมอยู่เลย แสดงว่าผมเคยได้บอกไปแล้วว่า จนกว่าโมเมนตัมตรงนี้เนี่ยหรือ position ตรงนี้จนกว่าจะปรับเป็นแนวโน้มขาลงเนี่ยถึงจะมีแนวโน้มที่จะสวนทางกันกับราคาของ Bitcoin จุดตรงนี้หรือช่วงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่การกลับตัวในภาพ long term จริงๆของ Bitcoin นั่นเอง ซึ่งแต่ละช่วงเนี่ยถ้ายังไม่ได้ปรับตัวลงแบบเนี้ยก็คือยังไม่ใช่ขาขึ้นของ Bitcoin นั่นเองถ้าเปรียบเทียบกับสถิติตรงนี้นะครับ และมาดูในส่วนของ เอส แอนด์ พี เพื่อเห็นว่าตรงนี้ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ถึงจะมีการปรับตัวขึ้นมาเพื่อเห็นว่าตรงนี้มันเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับที่ combination ในการกลับตัว ซึ่งมีโอกาสปรับตัวลดลงได้ถึงโซนแนวรับถัดไปที่มีนัยสำคัญเนี่ยอีกประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วในเมื่อ Bitcoin ค่อนข้างที่จะวิ่งสอดคล้องหรือวิ่งตามกับกลุ่มหุ้นสหรัฐ ฉะนั้นแล้วก็ยังคงมีแนวโน้มที่มีโอกาสทำให้ Bitcoin เนี่ยปรับตัวลดลงได้อยู่จากแนวโน้มที่หุ้นสหรัฐอาจจะไม่ผ่านแนวต้านสำคัญนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับ บวกกับในส่วนของ Bitcoin Long ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแนวโน้มเลยนั่นเอง และในที่ซึ่งมาประจวบเหมาะกับในส่วนของ ยู เอส ดี ที เนี่ยก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจน มันก็ส่งผลตรงกันข้ามกับราคา Bitcoin นั่นเอง ฉะนั้นแล้วจนกว่าว่าจะปรับเป็นแนวโน้มขาลงแบบรุนแรงชัดๆเนี่ยปิดหลุดแนวรับสำคัญตรงนี้ ถึงจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งในการกลับตัวของ Bitcoin เงินยังไม่ได้ไหลเข้ามาหา crypto ของเราเลยนั่นเอง โอเค ฉะนั้นแล้วพอเรามาดู Bitcoin ในภาพ short term กันบ้าง เพื่อนๆเห็นว่าจริงๆแล้ว Bitcoin ก็ยังคงวิ่ง sideway อยู่นั่นแหละ แต่ในที่ซึ่งในกรอบ sideway เนี่ยก็ยังไม่ได้สามารถผ่านแนวต้านสำคัญของจุดกึ่งกลางในกรอบ sideway ไปได้เลย ก็คือกรอบเล็กตรงนี้ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ยืนแบบนี้เลย เพื่อที่จะขึ้นไป test แนวต้านถัดไปที่โซน สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นสองพัน ที่ควรจะไปยืนเหนือให้ได้ เพื่อเบรกตามเป้า triangle อะถ้าบางคนมองเป็นมุมมองของ triangle นะครับก็จะเป็นมุมมองนี้เนาะเพื่อส่งผลให้ผลักดันราคาไปถึง สามหมื่นสี่พัน ตามค่าสัญญา Max Pain เนี่ยมันต้องเป็นการไปยืนให้ได้ก่อน แต่ในที่ซึ่งวันนี้โอ้โหมันอาจจะเป็นไปได้ยากหรือเปล่าว่าแนวต้านสำคัญค่อนข้างเยอะ และอีกทั้งใน short term เนี่ยพอเราขยายมาดู ก็จะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยค่อนข้างจะวิ่งเป็นแนวโน้ม sideway ในกรอบขาลงเล็กๆอยู่แบบนี้เห็นไหมครับ ฉะนั้นแล้วจนกว่าว่า Bitcoin เนี่ยจะมีการเบรกเลือกทางแบบชัดเจนจริงๆ ผมถึงมองว่าค่อนข้างที่จะค่อยไปเทรดในตอนนั้นนะ หรือถ้าบางคนจริงๆ ถ้ามองเป็นการอ๋อเรียกได้ว่า triangle นะสำหรับผมจริงๆ ผมก็มองว่าเขาได้ปิดหลุดร่วงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจริงๆ แล้วถ้าปิดหลุดร่วงแล้ว ก็จะมีเป้าอยู่ที่ประมาณช่วง สองหมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่นหกพัน โดยประมาณนะครับ ตัวเลขกลมๆ หรือเอาง่ายๆคือช่วงปลายไส้เทียนช่วงนี้แหละ มีโอกาสกลับลงมา retest นะครับ ก็จะตรงกับสัญญา Option ที่จะหมดอายุนั่นเอง นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ต้องบอกว่าผมไม่ทราบนะว่าราคาจะไปในทิศทางไหน เนื่องจากน่าจะมีความผันผวนค่อนข้างเยอะพอสมควรสำหรับวันนี้ จนกว่าว่า Bitcoin จะมีการเลือกทางผมก็ถึงมองว่าเดี๋ยวเราค่อยไป follow ตามทิศทางนั้น แต่สุดท้ายแล้วผมก็ยังคงมองลงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากผมมองในเชิงมุมมองต่างๆเนาะ จากสัญญาณต่างๆ ทั้ง ยู เอส ดี ที ทั้งในส่วนของ Bitcoin Long แล้วก็ในส่วนของหุ้นสหรัฐเองนะครับ ผมมองว่าคนอาจจะยังไม่ได้มีเงินมาช้อนซื้อเพื่อผลักดันราคา Bitcoin ให้ปรับตัวสูงไปได้ถึงขนาดนี้ก็ได้ ผมมองว่าเอออาจจะเป็นไปได้ยากหน่อยนั่นเอง ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่าการที่ผมเทรดเนี่ยผมก็เลยยังมองลงนะครับ ผมก็เทรดในแนวโน้มขาลงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกนะ หรือมันอาจจะขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าขึ้นผมก็แค่ stop loss แค่นั้นเอง แต่นี่คือการวางแผนความเสี่ยงในมุมมองของผมนะครับ ซึ่งใครสนใจที่ให้การสนับสนุนผมเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกที่หน้าช่องของผมได้เลย ผมจะอัปเดตแนวโน้มที่สำคัญไว้ในชุมชนนะครับ ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆใครสนใจที่จะเทรดที่ OKX ก็คลิกที่ลิงก์แนะนำของผมได้เลยนะครับ ผมตั้งใจทำทุกคลิปและอยากให้เพื่อนได้ตังค์ ใครมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ผมดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ และเจอกันใหม่นะครับ ผมยังมองลงเหมือนเดิม สวัสดีครับ